สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูงานพ่นกันสนิมของ ฟอร์จูนเนอร์ ป้ายแดงคันนี้กันเลยนะคะ รถลูกค้าเพิ่งออกมาวันนี้เลยค่ะ เรามาชมการพ่นกันสนิมของ ฟอร์จูนเนอร์ ป้ายแดงคันนี้กันเลยนะคะ วันนี้ลูกค้าเพิ่งรับรถออกมา สดๆร้อนๆเลย เดี๋ยววันนี้พี่ฮุยจะลงมือทำเองเลยนะคะ <laughs> ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดนะคะ คันนี้พ่นสูตร M นะคะพ่นแพ็ค M ค่ะ เราก็จะใช้สูตรดำเงา และก็ตัวบอดี้รถเราก็จะใช้สูตรใสนะคะ ตอนนี้กำลังทำความสะอาดนะคะ คันนี้พ่นแพ็กเกจ M นะคะ เดี๋ยวจะพ่นแบบ ใสๆสวยๆกันเลย นี้จะเป็นซุ้มเดิมเลยนะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นบอดี้ ยังสียังเป็นตัวบอดี้อยู่เลยสีขาวเนาะ แต่คันนี้เนี่ยลูกค้าบอกให้พ่นขอพ่นดำตรงชิ้นที่เป็นสีขาวเนี่ยเขาอยากได้เป็นซุ้มดำทั้งหมดเลยนะคะ ก็ร้านเราก็จะติดถนนใหญ่นะคะ เส้นกาญจนาเลย อยู่ตรงข้ามกับเต็นท์รถไอคอนสยามเลยนะคะ ใช่จะมีเต็นท์รถไอคอนสยามอยู่ฝั่งตรงข้าม หาไม่ยากนะคะ ศูนย์แคทสาขากาญจนาภิเษกนะคะ เวลาผ่านมาก็จะเจอ แคทโคตติ้ง ตรวจสนิมฟรีนะคะ ฟรีฟรีฟรีเลยค่ะ ตอนนี้ช่างเริ่มพ่นแล้วนะคะ ฟอร์จูนเนอร์ป้ายแดงค่ะ ก็จะเป็นสูตรดำเงานะคะ ลูกค้าพ่น2โค้ดนะคะ ก็จะเป็นดำเงาแล้วก็ สูตรใส ตรงบอดี้รถนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูตอนงานเสร็จกันนะคะ ว้าว เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้พ่นกันสนิม ฟอร์จูเนอร์ เดี๋ยวจะพาชมกันนะคะ
Come on.
เสริมความงามกันแบบเงางามเลย อย่างซุ้มล้อตอนแรกก็ยังเป็นสีขาวอยู่นะคะ สีขาวเหมือนตัวรถ แต่ตอนนี้ลูกค้าอยากได้สีดำเงาก็จัดดำเงาให้กันไปเลยนะคะ ส่วนตัวนี่ ค่ะ เงามาก เห็นไหมคะ เห็นเงาของเราเลย ตัวนี้จะเป็นพ่นสอนสูตรนะคะ เป็นสูตรดำเงาและก็สูตรใสนะคะ ของช่วงล่าง เนี่ยค่ะ เงามาก ดำทั้งใต้ท้องหมดเลยนะคะ ส่วนตัว ฝั่งซุ้มล้อฝั่งนี้ เนี่ยค่ะ ตรงชิ้นที่เป็นสีแดงตรงนี้เนี่ย ก็เราก็พ่นสูตรใสไปนะคะ น้ำยาของเราจะมี 2 สูตรนะคะ สูตรดำเงาและสูตรใสนะคะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่อยากเสริมความงามแบบ สะอาด และเงา ใต้ท้องรถนะคะ มาพบกับเราได้ที่ศูนย์แคทกาญจนานะคะ นี่เลย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ ก็สามารถทักเพจ Facebook เรามาได้นะคะ ศูนย์พ่นกันสนิม แคทโคตติ้งสาขากาญจนาภิเษกนะคะ เบอร์พี่หุยนะคะ 089 665 2400 นะคะ